สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบกับครูแนนอีกเช่นเคยนะคะ ในชั่วโมงนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของระบบย่อยอาหารค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักความหมายของระบบย่อยอาหารกันเลยดีกว่า ระบบย่อยอาหารคืออะไรคะ ระบบย่อยอาหารนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงขนาดโมเลกุลของสารอาหารให้เล็กลงนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้งานได้ค่ะ เรามาดูกิจกรรมการย่อยอาหารด้วยการเคี้ยวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเอาหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 21 ค่ะ แล้วก็เอาใบกิจกรรมที่ 4 ขึ้นมาด้วยนะคะ เรามาดูในใบกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะคะก็คือข้าวสุก 1 ถ้วย ช้อน 1 คันค่ะ วิธีการทดลองนะคะก็คือ 1 เลยให้นักเรียนเนี่ยบ้วนปากให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วตักข้าวสุกเนี่ยใส่ปากแล้วเคี้ยว 2 ก็คือบันทึกรสชาติเมื่อเริ่มเคี้ยวข้าว และหลังจากเคี้ยวข้าวนาน 1 นาทีนะคะ สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนสังเกตก็คือ รสชาติของข้าวเมื่อเริ่มเคี้ยวนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือรสชาติของข้าวเมื่อเริ่มเคี้ยวนานเป็นเวลา 1 นาทีนะคะ จะมีรสชาติเปลี่ยนไปจากเดิมไหม หรือว่าไม่มีรสชาติอะไรเลย แล้วให้นักเรียนสรุปผลการทดลองนะคะ จากนั้นก็ตอบคำถามท้ายการทดลองด้วยนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ จะถามว่ารสชาติของข้าวเมื่อเริ่มเคี้ยวและหลังจากเคี้ยวนาน 1 นาทีนะคะ มีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร อย่างข้อ 2 น้ำลายเนี่ยเกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารหรือไม่อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามจากการที่นักเรียนทำการทดลองไปเลยนะคะค่ะ จากการที่ครูได้ทำการทดลองด้วยตนเองแล้วนะคะ พบว่ารสชาติก่อนเคี้ยวและหลังเคี้ยวนะคะ มีความแตกต่างกันค่ะ ในรสชาติก่อนเคี้ยวข้าวนะคะ จะพบว่าไม่มีรสชาติอะไรเลยค่ะ แต่เมื่อเคี้ยวไปสักพักนะคะ จะพบว่าข้าวเนี่ยมีรสชาติเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คือจะมีรสหวานขึ้น ที่เป็นเช่นนี้นะคะ ก็เพราะว่าในน้ำลายเราจะมีเอนไซม์หรือที่เรียกว่าน้ำย่อยนะคะ เอนไซม์ชนิดนี้ก็คือเอนไซม์อะไมเลสค่ะ จะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนะคะ แล้วลักษณะของข้าวก่อนเคี้ยวและหลังเคี้ยวเป็นอย่างไรคะ ก่อนเคี้ยวนะคะ ข้าวก็จะมีรูปร่างเป็นเม็ดเรียวๆนะคะ สีขาว แต่เมื่อเคี้ยวไปสักพักนะคะ จะมีลักษณะเป็นก้อนเหลวๆนะคะ มีสีขาว แล้วก็มีรสชาติด้วยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างของครูที่ได้ทำการทดลองด้วยตนเองนะคะ ซึ่งครูก็อยากให้นักเรียนทำการทดลองนี้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็บันทึกผล แล้วตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ ดูคำถามดีๆนะคะ แล้วตอบให้ถูกต้องค่ะ เรามาดูประเภทของการย่อยอาหารกันบ้างค่ะ การย่อยอาหารนะคะจะมีอยู่ 2 วิธีก็คือ 1. การย่อยอาหารเชิงกล 2. การย่อยทางเคมีค่ะ ซึ่งทั้ง2วิธีนี้นะคะจะมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยค่ะ การย่อยเชิงกลนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารให้เล็กลงนะคะ โดยการบดเคี้ยวด้วยฟันค่ะ และการบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารค่ะ ส่วนการย่อยทางเคมีนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดของสารอาหาร โดยมีเอนไซม์ที่เป็นน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงที่สุดค่ะ เพื่อที่ร่างกายเนี่ยจะสามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ค่ะ เอนไซม์นะคะ จะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ร่างกายสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ตัวเร่งปฏิกิริยานี้เรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะคะ ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสก็คือการแตกตัวของอาหารโมเลกุลใหญ่ให้เป็นโมเลกุลเล็กค่ะ โดยใช้น้ำเป็นตัวทำปฏิกิริยา อย่างเช่นน้ำตาลมอลโทส จะถูกย่อยโดยใช้เอนไซม์มอลเทสนะคะ ก็จะได้เป็นกลูโคสค่ะ แต่ตัวที่ทำปฏิกิริยาจริงๆก็คือน้ำนะคะ เอนไซม์เนี่ยจะเป็นเพียงตัวเร่งปฏิกิริยาเท่านั้นค่ะ เรามาดูอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารกันบ้างค่ะ อวัยวะแรกนะคะก็คือปาก 2นะคะก็คือหลอดอาหาร 3ก็คือ กระเพาะอาหาร 4 ลำไส้เล็ก 5 ลำไส้ใหญ่ และ 6 ทวารหนักนะคะ เรามาดูปากกันก่อน ในอวัยวะปากนะคะก็จะประกอบไปด้วยฟัน ลิ้น และน้ำลายนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างจะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย ฟันนะคะ จะทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ลิ้นจะทำหน้าที่ในการส่งอาหารให้ฟันบดเคี้ยวและคลุกเคล้าอาหารให้อ่อนตัวค่ะ ส่วนน้ำลายนะคะ จะทำหน้าที่สร้างน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสออกมาย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ นักเรียนคิดว่าร่างกายเนี่ยผลิตน้ำลายประมาณวันละเท่าไหร่คะ ครูมีช้อยให้ ข้อ 1 ก็คือครึ่งลิตร ข้อ 2 0.75 ถึง 1.5 ลิตร นักเรียนคิดว่าร่างกายเนี่ยผลิตน้ำลายประมาณวันละเท่าไหร่คะ ข้อ 1 หรือข้อ 2 ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ ข้อ 2 นะคะ 0.75 ถึง 1.5 ลิตรค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน เรามาดูคำถามชวนคิดกันบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ อาหารเข้าสู่ระบบย่อยอาหารที่อวัยวะใดเป็นที่แรกคะ ที่ไหนเอ่ย คำตอบก็คือ ปากและฟันนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลย ข้อ 2 นะคะ ฟันมีหน้าที่อย่างไรในระบบย่อยอาหารคะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ มีหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารนะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 น้ำลายมีหน้าที่ใดในระบบย่อยอาหารคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือ น้ำลายนะคะ จะมีหน้าที่ในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ เรามาดูข้อที่ 4 กันบ้าง แป้งนะคะจะถูกย่อยเบื้องต้นในอวัยวะใด คำตอบก็คือ ปากนะคะนักเรียนถูกต้อง ข้อที่ 5 นะคะ อันนี้จะเป็นช้อยมั่ง การเคี้ยวอาหารให้ละเอียดมีผลดีต่อร่างกายอย่างไรคะนักเรียน กอไก่ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ง่ายและรวดเร็วค่ะ ขอไข่ทำให้รับประทานอาหารได้น้อยลง จึงช่วยให้หุ่นดีนะคะ คอควายทำให้อาหารต่างๆไม่ตกค้างอยู่ในระบบย่อยอาหาร งองูทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน จากการเคี้ยวที่ละเอียด นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ คำตอบก็คือ กอไก่นะคะทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำงานได้อย่างง่ายและรวดเร็วนะคะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้คือภาพของอะไรคะ ใช่ค่ะ ภาพนี้คือภาพส่วนประกอบของปากนะคะ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายกลไกการทำงานของปากให้นักเรียนฟังค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องปาก ภายในช่องปากเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ฟัน ลิ้น แล้วก็ต่อมน้ำลายนะคะ ในต่อมน้ำลายเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3คู่ คู่แรกนะคะจะอยู่ใต้ขากรรไกรค่ะ คู่ที่2นะคะจะอยู่ใต้ลิ้น คู่ที่3จะอยู่ข้างกกหูค่ะ นักเรียนคิดว่า ปาก ฟัน ลิ้น แล้วต่อมน้ำลายเนี่ยทำงานสัมพันธ์กันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ อวัยวะทั้งหมดนี้ทำงานสัมพันธ์กันนะคะ โดยเริ่มจากปากนะคะ ปากจะเป็นช่องเปิดรับอาหารนะคะ ซึ่งขณะที่เราเคี้ยวอาหารอยู่นั้น ปากของเราก็จะปิดนะคะ แล้วก็ขยับไปมา ให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ แล้วในขณะเดียวกันจะมีน้ำลายออกมานะคะ แล้วฟันเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการบดอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ลิ้นก็จะทำการคลุกเคล้าอาหารให้เข้ากับน้ำลายและเอนไซม์ค่ะ นอกจากอวัยวะนี้แล้วก็ยังมีกล้ามเนื้อนะคะ ที่เป็นตัวช่วยให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นระบบค่ะ เมื่อเกิดการทำงานที่เสร็จแล้วนะคะ จะมีสิ่งหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาจากต่อมน้ำลาย นั่นก็คือเอนไซม์นะคะ หรือจะเรียกว่าน้ำย่อยก็ได้ค่ะ ในน้ำย่อยนี้นะคะ จะเป็นโปรตีนประเภทหนึ่งที่ช่วยในการย่อยค่ะ เอนไซม์ชนิดนี้นะคะก็คือเอนไซม์อะไมเลสค่ะ จะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ ในการที่ปากเคี้ยวอาหารนะคะ เราจะเรียกการย่อยแบบนี้ว่าการย่อยเชิงกลค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเอนไซม์เข้ามาช่วยในการย่อยนะคะ ก็จะเรียกว่าการย่อยเชิงเคมีค่ะ ให้นักเรียนเอาใบงานที่ 5 ขึ้นมานะคะ ระบบย่อยอาหาร คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ คำถามจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะคะ ข้อแรก จากภาพนะคะ จงเรียงอวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหารมาให้ถูกต้องค่ะ ข้อ 2 นะคะ การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาเนี่ย มีผลต่อร่างกายหรือไม่อย่างไร อ่านโจทย์ให้ดีๆนะคะ เราตอบคำถามค่ะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะจะมีงานอยู่ด้วยกัน 2 งาน นั่นก็คือใบกิจกรรมที่ 4 การย่อยอาหารด้วยการเคี้ยว และใบงานที่ 5 นะคะ ระบบย่อยอาหาร ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเรามาเรียนต่อในชั่วโมงหน้ากัน ในชั่วโมงหน้านะคะ ครูจะสอนในเรื่องของกระบวนการทำงาน และหน้าที่ของอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้ครูมีกิจกรรมให้ทำสนุกไหมคะ ครูขอฝากนักเรียนในเรื่องของการติดตามงานด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ทำหรือทำยังไม่เสร็จนะคะ ก็ให้นักเรียนเร่งมือทำให้เสร็จด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นจะเป็นดินพอกหางหมูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว ให้นักเรียน พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย